อยู่กับแบรนด์อีฟมานานเนาะคือประสบความสำเร็จเกินคาดเลยค่ะ เริ่มต้นน่ะ ตอนนั้นหน้าพังพี่โพสต์ลงใน Facebook อะค่ะแล้วคุณอีฟอะเขาเห็นเขาก็เลยส่งแบบชุดทดลองมาให้ลองใช้ พอหมดเซตแรกอะผิวมันก็ดีขึ้นนะคะ สมัครตัวแทนซื้อใช้ แล้วตอนนั้นพี่ทำงานอยู่ในแบงก์อะค่ะ คนที่มีปัญหาสิวเหมือนกันเขาก็เหมือนเห็นเราดีขึ้นเนาะฝากซื้อทามฝากซื้อจนตอนหลังเราเบื่องานประจำอะค่ะตัดสินใจลาออก แล้วก็ออกมาเปิดร้านกาแฟเล็กๆที่บ้าน ก็เหมือนเอาอีฟมาตั้งตู้ไว้ที่ร้านกาแฟตู้เล็กๆเนี่ยค่ะ ก็ขายคนที่รู้จักมันเริ่มขายได้ ก็เลยแบบคิดมาลุยออนไลน์เต็มตัวปิดร้านกาแฟไปก็เริ่มสร้างทีมกันขาย สิบสาม ปีค่ะ เริ่มตั้งแต่คุณอีฟเปิดเพจเลยชีวิตดีแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากที่เคยแบบเป็นมนุษย์เงินเดือน มีเงินเก็บมั่งไม่มีมั่ง แต่พอมาทำอีฟก็คือแบบได้อะไรได้อยากซื้ออะไรซื้อชีวิตครอบครัวก็สบายขึ้น คนรอบๆด้วยเหมือนช่วยเหลือเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยค่ะ ก็ไม่คิดว่าแบบจะมาถึงขนาดนี้เหมือนกัน น่าจะประมาณสามหน่อยๆค่ะสามนิดๆ อยากจะบอกว่าตัดสินใจไม่ผิดค่ะ รู้สึกประทับใจ อยู่กับแบรนด์อีฟมานานเนาะ มันก็เหมือนผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกรักแบรนด์รู้สึกรักบอสอะค่ะ คือประสบความสำเร็จเกินคาดเลยค่ะ เคยพูดกับบอสไว้เมื่อสามปีที่แล้วค่ะให้เราตั้งเป้าอะค่ะ ได้อะไรในอีกสามปีข้างหน้า ก็บอกว่าอยากได้บ้าน อยากมีพื้นที่ให้ลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือเกินคาดมาก ก็อยากขอบคุณแบรนด์ค่ะ อยากขอบคุณบอสทั้งสี่คนด้วยนะคะ ก็รู้สึกผูกพันค่ะ แล้วก็จะลุยต่อไปกับอีฟ อีฟอะค่ะ เป็นแบรนด์ที่มากกว่าแบรนด์ออนไลน์ค่ะ เป็นแบรนด์ที่เรามีโรงงานผลิตของตัวเอง มีบอสที่ทุ่มเทขนาดนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบกำลังลังเลเนาะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ ขอแค่มีใจอย่างเดียวค่ะ ทุกอย่างเราปูให้หมดแล้ว ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้าหรือว่าอยากสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็ทีมก็มีการ train ให้นะคะ แล้วก็มีระบบหลังบ้าน support ให้นะคะ ถ้าสนใจก็ add ไลน์ได้ที่ แอท วี ไอ พี อีฟ เลยค่ะ TikTok ก็แม่เกิ้ลขาย อีฟ ค่ะ